สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะวันที่30พฤษภาคม2565นะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันศุกร์ที่27พฤษภาคมก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ27พฤษภานะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้า2และ1นะคะเด่นรอบบ่ายนะคะ0และ9นะคะบนมา2 8 4ล่าง0 0นะคะพี่น้องคะ2มาหลักร้อยนะคะพี่น้อง0มาเข้าของรอบบ่ายนะคะถ้าใครวิ่งรูดก็น่าจะได้นะคะ วันนี้คู่ไม่เข้านะคะพี่น้องคะเด่นรอบบ่ายจะให้0และ9ไม่มานะคะบนมา1 6 8ล่าง8 4นะคะมาเข้า1มาหลักร้อยของรอบเช้านะคะพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะบางวันก็เข้าเยอะนะคะบางวันก็เข้าน้อยนะคะ บางวันก็หลุดนะคะพี่น้องคะ ค่ะมาต่อวันที่30พฤษภาคมค่ะ30พฤษภานะคะใจก็เอาผลการออกรางวัลวันที่27พฤษภาคมมาคำนวณเหมือนเดิมนะคะแต่ใจไม่ได้คำนวณให้ดูนะคะพี่น้อง ยกตัวเด่นมาเลยแล้วกันนะคะเด่นรอบเช้านะคะของหวยหุ้นนิเคอิวันที่30นะคะอยู่ที่3และ2ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ3นะคะพี่น้อง38ค่ะ34 36 35 30ค่ะ2นะคะพี่น้อง23ค่ะ20 28 24 27แล้วก็22นะคะ ต่อรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะรอบบ่ายนะคะเด่นอยู่ที่6และ5นะคะ 6นะคะพี่น้องคะจับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะใจมา63ค่ะพี่น้อง63 62 68 64 61นะคะแล้วก็69ค่ะ5นะคะพี่น้อง56ค่ะ53 52 58 54 51ค่ะ คู่ด้านบนนะคะ2552ใจไม่ได้จับให้นะคะพี่น้องคะแล้วแต่ชอบนะคะ26ก็ไม่ได้จับนะพี่น้องกระโดดข้ามนะคะวันนี้นะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะตัวเลข4ตัวนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้อง32 36เหมือนกันนะคะ26 25 23นะคะพี่น้อง ชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลข4ตัวนี้ถ้าใครวิ่งลูดนะคะสามารถ วิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ ค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจบคลิปใจก็ขออนุญาตฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ